วันนี้นะครับเราก็เตรียมหนูนะครับที่จะไปส่งกรุงเทพนะครับ เอาตู้เย็นไปลงให้ด้วยนะครับตู้เย็นไปลงให้ทีมงานที่กรุงเทพ200คิดว่าจะไปขายที่ไหนครับเนี่ย
โอ้ขายในหมู่บ้านก็หมดแล้ว
<laughs> โอเคครับผม <laughs> นายจะคิดยังไงถึงอยากขายหนูครับเนี่ย
ก็ ลองดูลองดู
คิดว่าจะขายได้ไหม
ได้ไม่ได้ก็ต้องลองดูไม่ลองไม่รู้เขาเรียกว่าไม่ลองไม่รู้
นี่ครับ วันนี้นะครับเราก็เตรียมหนูนะครับที่จะไปส่งกรุงเทพนะครับ ก็อยู่ประมาณ3ตู้เย็นนี้เอาตู้เย็นไปลงให้ด้วยนะครับตู้เย็นไปลงให้ทีมงานที่กรุงเทพนะครับ2ใบคือใบนี้กับใบนู้นนะฮะกำลังจัดการอยู่นะครับนี่เราก็แยกไซส์นะครับนี่กลุ่มไซส์หนูที่เราทำฟิตไว้เนี่ยเราก็แยกไซส์ไปแบบนี้นะครับนี่ นะครับเราแยกไซส์แล้วเราก็นี่ฮะใส่ตู้เย็นเรียกเป็นไซส์แบบนี้ไปนะครับไปให้ตัวแทนจำหน่ายนะครับที่อยู่กรุงเทพนะครับก็ใส่ตู้เย็นไป2ใบนะครับอันนี้ก็เป็นใบแรกนะครับก็เป็นบรรยากาศการอันนี้นะครับอันนี้ก็เต็มไปแล้วนะครับตัวนี้ครับ ใบนี้ประมาณ7คิวได้แค่ประมาณ100กว่าตัวนะครับ100กว่าตัวหนูมี2ไซส์นะครับ เนาะตอนนี้ก็อันนี้นะครับนี่นะครับกำลังคัดกันอยู่เลยครับอันนี้ก็อีกใบหนึ่งนะครับ ก็กำลังจะเตรียมกันคัดหนูนะครับแล้วก็ จะไปส่งกับให้ทางทีมงานที่กรุงเทพนะครับนี่ฮะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับเนาะเราก็จะไปเสิร์ฟที่บางฉลงนะครับแล้วก็ ที่บางพลีนะครับตอนนี้นะครับเราจะไปดูนิคมอุตสาหกรรมเจโมนะครับ นิคมอุตสาหกรรมบางพลีนะครับแล้วก็นิคมอุตสาหกรรม ที่บางปะกงนะครับแต่ว่าตัวแทนจำหน่ายอยู่ที่บางพลีใหญ่นะครับแล้วก็ ที่อะไรเนาะจำไม่ได้แล้ว <laughs> บางฉลงไม่ใช่เลยไปอีกครับ <laughs> ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงบ้านตัวแทนแล้วฮะตอนนี้นะครับเราก็จอดเอาหนูลงไปเรียบร้อยนะฮะ รอหนูลงไปเรียบร้อยครับตอนนี้ก็เอาตู้เย็นมาวันนี้ก็มา2ใบนะครับ เอามา2ใบนะครับแล้วตอนนี้ก็นี่ฮะ นี่ครับนี่ฮะอันนี้ตัวแทนก็กำลังดีใจครับได้หนูนะฮะนี่ฮะ ตอนนี้ครับอันนี้ก็เป็นตู้เย็นที่เขาลงมาทั้งใบครับลงให้เรียบร้อยครับนี่ อันนี้ก็จะมีหนูตามไซส์ครับที่ลงไว้ให้เป็นเรียบร้อยก็ขายตามไซส์ที่ต้องการก็จะมีหนูสดนะครับหนูอบโอ่งนะครับแล้วก็หนูตามไซส์ครับก็สตาร์ทตั้งแต่150จนถึง350นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชอบ ทานหนูไหมครับ
โอ้ชอบครับชอบครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ยชื่ออะไรครับ
ชื่อพลครับชื่อพล
ชื่อพี่พลนอนนี่ก็เป็นพี่พลผมเองนะครับตอนนี้ก็ คิดยังไงถึงอยากขายหนูครับตอนนี้
โอ้คนมันต้องกินอยู่แล้วของกิน
อ๋อคนต้องกินกับของกินครับคิดว่าจะไปขายที่ไหนครับเนี่ย
ของกิน โอ้ขายในหมู่บ้านก็หมดแล้ว
<laughs> โอเคครับผม ที่นี่ที่ไหนครับที่นี่
อันนี้บางบ่อ
อยู่บางบ่ออยู่หมู่บ้านอะไรครับเนี่ย
หมู่บ้านพฤกษาวิว
หมู่บ้านพฤกษาวิวที่บางบ่อตำบลอะไรครับ
ตำบลบางเสาธง
ตำบลบางเสาธง
อำเภอบางเสาธง
อำเภอบางเสาธง
จังหวัดสมุทรปราการ
จังหวัดสมุทรปราการนะครับอยากกินหนูนะครับสดๆนะครับอยากกินหนูสดที่เราเตรียมมาไว้เสิร์ฟที่นี่ก็สามารถติดต่อมาที่นี่เลยได้นะครับ
ลงมาเลย
มีเบอร์โทรไหมครับ
นี่ครับ
ขอเบอร์โทรหน่อยครับผม
092
092ครับ
8741
8741
567
567 นะครับ
บ้านขนุน
บ้านขนุนนะ <laughs> ใครสนใจก็สามารถ
บ้านขนุน
ติดต่อมาตามเบอร์นี้ได้นะครับผม
บ้านขนุนบ้านขนุน
โอเคเดี๋ยวกูจอดรถรอหน้าหมู่บ้านก็ได้หมู่บ้านพัดสอนอะไรเนี่ย ว่าไหน ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงเจ้าที่สองแล้วนะฮะตอนนี้ก็นี่ฮะ เอาตู้เย็นลงเรียบร้อยนะครับนี่ตอนนี้ครับไหนขอชมตัวหนูนะครับขอชมนะฮะ ครับเราลงเรียบร้อยนะครับนี่ก็แบ่งเป็นไซส์ไว้แบบนี้นะครับอันนี้ก็มาลงทั้งตู้เย็นทั้งใบให้เลยครับเนี่ยนะครับ นี่ครับเนี่ยคุยกับตัวแทนท่านนี้นะครับสวัสดีครับ
ครับผม
ชื่ออะไรครับผม
นะจ๊ะ
นะจ๊ะ
อืม
นะจ๊ะ
อืม
นะจ๊ะคิดยังไงถึงอยากขายหนูครับเนี่ย
ก็ ลองดูลองดู
คิดว่าจะขายได้ไหม
ได้ไม่ได้ก็ต้องลองดูไม่ลองไม่รู้เขาเรียกว่าไม่ลองไม่รู้
นี่ครับอยู่ตรงนี้อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
บางพลี
อยู่ที่หมู่บ้านอะไรครับเนี่ย
ปรึกษา62
พฤกษา 62อ๋อตำบลอะไรครับ
ครับผม ตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลี
ตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลี
เส้นหลังวัดน้ำแดง
เส้นหวังวัดน้ำแดงเขาว่าซอยไปรษณีย์เก่าเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ทางมาบิ๊กซีใช่ไหมครับ
หลังวัดน้ำแดง
โอเคครับผมถ้ามีคนสนใจอยากจะมาซื้อนี่สามารถมาซื้อได้ไหมครับเนี่ย
ได้ได้ตลาดเสรี
ตลาดเสรีขอเบอร์โทรหน่อยครับ
084
084ครับ
103
103ครับ
7932
7933ติดต่อใครครับผม
นะจ๊ะ
นะจ๊ะ <laughs> นี่ราคาขายเนาะนี่ราคาส่ง มีอบโอ่งอยู่ชุดหนึ่งนะเนี่ยอบโอ่งอันนี้ก็คือ
อะไรอบง
นี่ไงอุ่นแล้วทานได้เลยเนี่ย
เออเนี่ยเหรอ
แต่ว่าถ้านี่ครับ
อะไรละ
อันนี้ก็นี่ครับมาร่างใส่ไฟร้อนๆนะครับนี่โอ้โหครับเนี่ย นี่ครับอันนี้ก็มาถึงครับจัดการเลยครับตอนนี้ครับนี่ลองดูเลยครับนี่เป็นยังไงครับ นี่นะ วันนี้นะครับเรามาส่งหนูให้ตัวแทนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา3 ทุ่มนะครับ เป็นเวลา3 ทุ่มนะครับ ตอนนี้ก็ส่งได้2ตัวแทนนะครับ จะไปตัวแทนที่3นะครับ ก็เอามาแต่เช้านะครับ วันนี้เราต้องมาเปิดตลาดเองนะครับ มาลองดูว่า พื้นที่ไหนนะครับที่ต้องการครับ ก็มีตัวแทนครับ1โรงงานนะครับ1ตัวแทนนะครับ เราก็จะมากระจายนะครับลงตามพื้นที่นะครับ เราจะมาเสิร์ฟนะครับให้ถึงที่นะครับ เพราะว่าถ้าเราส่งมาจากบ้านผ่านรอบ Shopee Lazada เนี่ยก็ราคาจะค่อนข้างแพงนะครับ ค่าส่งตอนนี้เราก็มาเสิร์ฟให้ถึงที่นะครับท่านใดที่สนใจกินหนูต่อไปนี้ก็ไม่จำเป็นต้องกลับบ้านแล้วฮะมีหนูพร้อมเสิร์ฟเลยนะครับผมติดต่อไปตามตัวแทนได้เลยนะครับ
กินหนูตุนเลย
เอากลับแล้วเหรอครับ
กลับแล้วค่ะ เราอยู่ใกล้กันไม่ได้
ตอนนี้กลัวเกิดไทม์ไลน์ขึ้นนะครับเราแอบมานะเนี่ย
อ๋อ
เราอยู่ใกล้กันไม่ได้ค่ะ เราอยู่ด้วยกันไม่ได้
เสียดายเนาะ
เอาไว้รอบหน้าค่ะ เอาไว้ให้มันซากว่านี้หน่อย
ว่าจะทำสูตรให้
เสียดายมาอยู่กับไม่ได้ฟังดีเจแบบเพลง
กำลังจะไลฟ์ผมตั้งกล้องแล้วเมื่อกี้
ครับ
อ๋อค่ะ
เฮ้ยเคยเป็นดีเจมาก่อนใช่ไหม
ผมเป็นดีเจอยู่แล้วครับ
โอ้แบบ
แต่ผมไม่เคยผมรับงานบ่อยแต่ผมไม่เคยแบบไลฟ์แบบอะไรเปิดตัวนะ
เราเฮ้ยเสียงนี่โอ้ใช่เลยอะเอาไว้ไงครับนี่ เอาไว้นี่ตรงนี้
อันนี้ผมเอากระเป๋ามาใส่อยู่
เนี่ยใส่ไปเลย
อ๋อโอเคครับได้
นั่งเลยได้ได้ไหมได้
กี่ตัวครับนี่
2ครับ
สอง
อ๋อเป็นดีเจอยู่แล้ว
ใช่
โอ้เสียงหล่อมากเลยอ่ะ สุดยอดฟังวันนั้นเอ้าตกใจ
เดี๋ยววันนี้จะโปรโมทหนูลงออกอากาศ
จัดไปเลยครับแล้วก็โชว์เลยนะ
ครับ
เสียดายไม่มีที่ลงตู้เย็นให้อ่ะ
กด subscribe ให้หรือยัง